ในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีใหม่ที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าจะไปโฟกัสอยู่ที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างคุณพิชิตชื่นบาน
ค่ะ
นะฮะเพราะก่อนหน้านี้หลายท่านติดตามข่าวทางการเมืองเนี่ยมันมีกรณีเรื่องของถุงขนม
อ๋อ
จำได้ใช่ไหมครับว่าเป็นลูกน้องที่แบบเอาเงิน2 ล้านบาทไปที่บันไดศาลน่ะ
ค่ะ
เหมือนกับแล้วไปบอกว่าเอาขนมมาฝากแต่ข้างในเป็นเงิน
นานมาละ
นานมาแล้วนะฮะทีนี้ก็เลยมีคนบอกว่าอ้าวอย่างเงี้ย คุณพิชิตจะมีปัญหาเรื่องของ คุณสมบัติหรือเปล่าเพราะในรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆกำลังถกเถียงกันหลายมาตราหนึ่งคือต้องไม่เคย คือถ้าโดนจำคุกอ่ะต้องพ้นมาเกิน10 ปีละ
ค่ะ
อันนี้ข้อหนึ่งแต่ไปอีกข้อหนึ่งที่อาจจะไปขัดกันเนี่ยไม่ได้ระบุเงื่อนเวลา
อืม
ว่าถูกตัดสินจำคุกเนี่ยอาจจะขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี
เออ
หรือ ไปมีเรื่องของจริยธรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรมาตรฐานทางจริยธรรมเรื่องความเสื่อมเสียต่างๆเหล่านี้ก็เลยมีคำถามว่าเนี่ยเย็นนี้จะถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว
อืม
แล้วกรณีของคุณพิชิตมีคนยื่นให้ทั้งกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ
ทั้งปปช.ตรวจสอบคุณสมบัติอยู่นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็เลยไปเจอท่านนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินก็ไปถามเรื่องนี้แบบครับเพราะว่ามีคนยื่นให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิต ทางนายกก็พูดอะไรได้เหมือนกับไม่เต็มปาก
อืม
แกก็บอกว่าอ่ะก็ถ้าตรวจสอบก็เป็นไปตามขั้นตอนแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ได้ตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีทุกคนผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ก่อนหน้านี้กรรมการกฤษฎีกาทำหนังสือ แล้วอาจจะมีความเห็นว่าเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตอะไรแบบนี้ควรให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบวินิจฉัยท่านนายกบอกผมก็ไม่ทราบเรื่องขั้นตอนนะแต่ถ้าจำเป็น
อืม
ก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยในเรื่องนี้นะฮะ เลยถามว่าแล้วคดีของคุณพิชิตเนี่ยถ้าเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของรัฐมนตรีจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
มองเรื่องนี้ยังไงนายกบอกว่าก็ต้องให้โอกาสคนที่โดนพาดพิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะกังวลหรือไม่ที่มีการตรวจสอบเรื่องนี้และถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมีคนส่งเรื่องให้ศาลท่าน ท่านนายกก็ตอบว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวนายกเองในฐานะที่เป็นผู้ที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อม
อืม
ชื่อของรัฐมนตรีใหม่ขึ้นไปแบบนี้ ล่าสุดนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะฮะถึงกรณีของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คุณสมชายแกโพสต์ว่ายังไงบอกมีความเสี่ยง
เออ
ว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและขอให้ศาลสั่งให้คุณพิชิตยุติการปฏิบัติหน้าที่
อืม
เรื่องนี้ทางปปช.ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนเหมือนกันนะครับเราไปเจอเลขาธิการปปช.คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล กรณีแบบนี้นะครับ บอกอย่างนี้ฮะบอกกรณีคุณพิชิตเนี่ยเคยถูกสภาทนายความถอดถอนชื่อจากทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความเคยถูกศาลฎีกาสั่งจำคุก6 เดือนโดยไม่รอลงอาญาความผิดคือละเมิดศาลนะครับแต่กรณีที่การแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีน่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงอย่างคุณพิชิตนะครับ
ค่ะก็ต้อง
เดี๋ยว ดูช่วงเย็นวันนี้นะฮะ
รอ ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมหลายคนจับตาไปที่พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ตอนช่วง 10 โมงว่าจะมีการโชว์วิสัยทัศน์ว่า 10 เดือนที่ผ่านมาก้าวเข้าสู่ 10 เดือนการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะคะพรรคเพื่อไทยจัดงาน 10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม 10 นี่ชื่องานนะคะ
โอ้โห ครับ
หลังจากที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเริ่มบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่ 1 กันยาปี 66 จนถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ 9 เดือนและกำลังย่างก้าวเข้าสู่เดือนที่ 10 ค่ะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่าลืมนะคะวันนี้ทางด้านคนแรกที่แสดงวิสัยทัศน์ค่ะหลายคนจับตาไปที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ต่างๆที่สะสมมาเป็นเวลานานค่ะ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกนะคะว่าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจถูกต้องมากๆที่จัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นมาเมื่อ
ตอนนี้ค่ะ กฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะ
10 เดือนที่แล้วเพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายถ้าไม่เลือกที่จะจัดตั้งรัฐบาลผสมและเป็นแกนนำรัฐบาล
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็น ปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรค
คงไม่มีโอกาสเริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆที่สะสมมานานแต่มีการสร้างวาทกรรมกว่า 10 เดือนของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยว่าล้มเหลวดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันพิสูจน์ผลงานฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆทำให้เราดูเป็นคน ล้มเหลวทำงานไม่เป็นหรือว่าสร้างวาทกรรมต่างๆให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราผิดคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชนทำนโยบายไม่ได้เรื่องนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิสูจน์ใช้เวลาและใช้ผลงานและใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเราพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะฉะนั้นเนี่ยการที่
นี่คือตอนนี้เพื่อไทยเขาเหมือนกับว่าสิ่งที่เหมือนกับ
คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆ
ดูเหมือนรัฐบาลยังทำงานได้ไม่เต็มที่ มันก็มีวาทกรรมทางการเมืองที่มากัดเซาะทำลายแบบนั้นเหรอ
ใช่
มาเห็นปัญหา
เขาต้องวัดกันที่ผลงานแล้ว
ที่สะสมมา
ใช่
หลัง
อย่าง
ค่ะ
จากนี้ลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
มีคนจับจ้องบรรดาอดีตรัฐมนตรีที่ถูกปลดออก
ตั้งแต่ การเกิด ปฏิวัติรัฐประหารถึง2ครั้ง
มาไหม มาร่วมงานวันนี้ไหม
ใช้เวลาไปเกือบ 2
เห็นบอกไร้เงาค่ะไร้เงา
ไม่เงา
ทศวรรษด้วยกันค่ะ
คุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ไม่ว่าจะเป็นปัญหา
ครับ
นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ไร้เงาคุณพวงเพชรชุนละเอียดอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ครับ
และก็ไม่มีคุณชัยยาพรหมานนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรค่ะ
ครับ